ร้อนนะครับ เราต้องให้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 เขาอยู่แบบสบายๆนะครับ อยู่แบบอ่ามีความสดชื่นนะครับ ตรงนี้นี่ครับ ตรงนี้ก็โอเค นักท่องเที่ยวสามารถเข้าจับได้นะครับ จับได้สัมผัสได้ แต่ขอนะครับ ขอว่าให้ให้ให้อย่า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 อะไรที่ก็ก็ให้ดูดูด้วยว่าเจ้าของเพิ่นจะให้เข้ารัศรัศมีเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับ เพื่อความปลอดภัยของทุกท่านนะครับ นี่คือเจ้าช้างนะครับ นี่คือเจ้าช้างนะครับ หน่วยก้านใหญ่มากนะครับ ตรงนี้นะครับ โอเคนะครับโอเคถ่ายรูปได้นะครับนักท่องเที่ยวครับ นะครับขอยืนจับถ่ายรูปนะครับทำความ รู้จักนะครับ เก็บเป็นภาพระลึกนะครับ ในการเข้ามา เที่ยวงานประจำปีทุ่งศรีเมืองในครั้งนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ พี่น้องประชาชนในเมืองอุดรนะครับ ตรงนี้นะครับ นะครับโอเคครับ สวยงามมากนะครับ ตรงนี้ นะครับ ก็สิ่งสำคัญเลยนะครับ ก็คืออยากให้พวกเราได้ระลึก ระลึกแล้วก็ทำความเข้าใจนะครับ ประวัติความเป็นมานะครับ คนกับควายมีมาตั้งนานแล้วนะครับ และสิ่งสำคัญก็จะมีควายที่เลี้ยงในการช่วยงานเรานะครับแต่ปัจจุบันนี้เราอยากให้เห็นความสำคัญถึงควายงามนะครับ ควายงามเมืองอุดรนะครับ ตรงนี้อยากให้ทุกคน ตระหนักว่าอุดรเรามีของดีนะครับ มีของดี ให้อุดรเป็นเมืองควายงามระดับไม่ใช่ระดับประเทศนะครับ อยากให้เป็นระดับโลกเลยนะครับ ระดับสากลเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็ขอด้วยนะครับว่าพวกเราจะ ดูชมสัมผัสด้วยอาการสงบนะครับ และเก็บภาพด้วย อาริยบทที่ก็ขอขออนุญาตเจ้าของท่านด้วยนะครับ ขออนุญาตถ่ายนะครับ อะไรยังไงนะตรงนี้เพราะว่าควายเราโอเคถ้าถ้าเข้านอกพื้นที่ถ้าอะไรที่มีเสียงดังนะครับ มันก็จะเกิด อารมณ์หงุดหงิดนิดนึงนะครับ ตรงนี้ก็พวกเราชมสัมผัสด้วยความสงบด้วยความราบรื่นเนาะให้งานเราเดินไปด้วย ความสุขแล้วกันนะครับ ในงานประจำปีวันนี้นะครับ วันนี้ก็เป็นวันแรกด้วยในการเปิดงานนะครับ โอเคครับ โอเคครับ ตอนนี้ขออนุญาตเจ้าของเนาะ อ่าคอยแค่กำลังมานะครับพี่เทพท่านประธานเทพบอกว่าเจ้ากะทิกำลังมานะครับไฮไลท์นะครับไฮไลท์อีกตัวหนึ่งนะครับ เจอซูเปอร์บิ๊กเสร็จแล้วเจอจิ๋วจิ๋วนิดนึงนะครับ มีความหลากหลายนะครับ ในกิจกรรมในวันนี้ที่ให้พี่น้องประชาชนในเมืองอุดร เราได้สัมผัสนะครับ ได้ชมนะครับ สิ่งสำคัญเลยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยว ท่านเลยขออนุญาตชี้แจงรายละเอียดเกี่ยวกับเจ้าช้างหน่อยว่ามีที่มาที่จะให้น้อง อ่าโอเคครับ อ่าน้องครับน้องครับอ่าโอเคครับ เดี๋ยวเดี๋ยวจะให้อ่าเจ้าของเพื่อนนะครับ เจ้าของเพื่อนได้ได้พูดถึงประวัติย่อของเจ้าช้างนิดนึงนะครับ ว่ามีที่มาที่ไปนะครับ อายุเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับอ่าขออนุญาตเรียนเชิญครับ
ค่ะก็สำหรับพี่ช้างอุดรนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ที่ชาลีฉายฟาร์มควายไทยนะคะ ฟาร์มก็จะอยู่ที่ ซอยราชบูรณะหนึ่งอยู่โนนสูงบ้านเรานี่แหละค่ะ จะมาอยู่ที่ฟาร์มเนี่ยประมาณห้าเดือนแล้วค่ะ ตอนนี้พี่ช้างอุดรเนี่ยนะคะ ก็เดิมถ้า ถ้าใครที่เคยได้ยินก็อาจจะรู้จักในชื่อช้างลูกภู เพราะว่ามาจากหนองบัวลำพูค่ะ อ่า ใช่ค่ะ ส่วน ส่วนสูงพี่ช้างตอนนี้ก็จะอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ค่ะ ก็ค่ะ ก็อายุตอนนี้นะคะห้าปีห้าเดือนค่ะ คิดคาดคาดว่าน่าจะยังน่าจะนะคะ ยังสูงได้อีกนะคะ ก็น้ำหนักก็จะตันตันสี่ประมาณนี้ค่ะ พ่อของพี่ช้างนะคะ ก็จะเป็นตระกูลช้างทั้งหมดเลยนะคะ พ่อของเขาก็คือเป็นช้างอุทัย ค่ะ ใช่ค่ะ ช้างช้างอุทัยค่ะ แล้วก็แม่ก็จะเป็นช้างช้างหนองบัวลำพูค่ะ ก็ทั้งพ่อทั้งแม่ก็คือเป็นช้าง ลูกก็ออกมาก็เป็นช้างค่ะ แม่ช้างหนองบัวนี่ก็จะเป็นสายอยุธยาค่ะบอกก็จะ ใช่ค่ะ จะประมาณนี้มันเป็นการพัฒนาสายพันธุ์มาจนตัวตัวใหญ่ขนาดนี้ก็ ก็เป็นอัตลักษณ์ควายไทยอยู่แล้วนะคะ ก็ฟาร์มก็จะอยู่ใกล้ๆบ้านเราที่โนนสูงนะคะ ถ้าเกิดว่าท่านใดอยากไปเยี่ยมชมก็ก็ช่วงนี้โรคระบาดก็เริ่มซาไปแล้วก็ยินดีนะคะ ก็โทรมาก่อนก็ได้นะคะ หรือว่าเข้า ที่เพจชาลีฉายฟาร์มควายไทยก็ได้นะคะ ก็เราจะมีเพจ จะอัปเดตพี่ช้างแล้วก็ทั้งลูกๆพี่ช้างแล้วก็ควายในคอกให้อยู่ตลอดเวลาที่เพจชาลีฉายฟาร์มควายไทยค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับก็ขอขอบคุณนะครับเจ้าของช้างนะครับเจ้าของพี่ช้างนะครับนี่คือรายละเอียดคร่าวๆนะครับความเป็นไปความเป็นมานะครับแล้วก็ องค์ประกอบต่างๆนะครับก็เป็นความหลากหลายที่มีความหลากหลายระหว่างอุทัยโอเคหนองบัวลำพูนะครับอยุธยานะครับที่มาที่ไปก็มีความชัดเจนนะครับโอเคนะครับแอเรียในการเข้าชมเจ้าช้างนะครับประมาณเท่านี้สวยงามครับสวยงามครับก็อยากให้พี่น้องประชาชนในเมืองอุดรนะครับนักท่องเที่ยวนะครับไม่ว่าในเมืองอุดรและก็ใกล้เคียงนะครับชมบริบทของเจ้าช้างขนาดนี้การเก็บภาพนะครับขอมายืนแล้วก็ขอเก็บภาพแบบ เรียบง่ายนะครับอย่าอย่าอย่าไม่ต้องอะไรที่กระตกกระตากนิดนึงนะครับพยายามให้เขาอยู่แบบ สงบแล้วก็มีความสุขอย่างนี้นะครับตรงนี้ก็เห็นใจคุณแจ็คนะครับคุณแจ็คก็พยายาม ควบคุมเขาอยู่นะครับตรงนี้นี่คือควายตัวแรกนะครับที่อยากให้พวกเราได้เข้าใจว่าเรามีของดีนะครับหัวแก้วอายุเท่าไหร่แล้วครับ เจ้าหัวแก้วอายุสี่ปีนะครับตอนนี้เจ้าหัวแก้วอายุสี่ปีนะครับอ่าพ่อพ่อพ่อแม่พันธุ์ของเจ้าหัวแก้วมีที่มาที่ไปยังไงครับ อ่า โอเคนะครับเป็นลูกของเจ้าแก้วฟ้าแล้วก็แม่ฝ้ายนะครับอ่าแก้วฟ้านี่สายสายไหนครับสายจังหวัดไหนครับท่านครับ โอเคครับโอเคสวัสดีครับท่านโอเคเนี่ยผมจะให้เจ้าของนะโอเคพูดถึงคุณค่าสำคัญของเจ้าตัวนี้เนาะว่าท่านมีที่มาที่ไปยังไงขออนุญาตชี้แจงรายละเอียดให้พี่น้องประชาชนเราได้ทราบนะครับเชิญครับ
ครับ ครับผมสวัสดีครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับก็เอา เจ้าหัวแก้วนะครับ มาร่วมงานนะครับผม ก็สำหรับเจ้าหัวแก้วนะครับ เป็นลูกของแก้วฟ้าครับผม ตอนนี้ก็อายุสี่สี่ขวบครับผม ก็เป็นหนุ่มใกล้จะเต็มตัวแล้วครับ ครับผม ก็ตอนนี้ลูกๆก็เริ่มเริ่มออกมาให้เห็นแล้วครับผม ครับ ต่อไปก็จะมีการรีดน้ำเชื้อครับผม ก็ถ้าเกษตรกรสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้ครับ
ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับพี่โอ๊ตครับ อายุน้ำหนักส่วนสูงให้พี่น้องเรารับทราบหน่อยครับพี่
ตอนนี้สี่ขวบครับผม ส่วนสูงก็อยู่ที่ประมาณร้อยหกสิบห้าครับ ครับน้ำหนักก็ประมาณตันสามได้ครับ
ผลงานครับพี่โอ๊ต
ผลงาน
แจ้งพี่น้องเราหน่อย
ก็ถ้าเป็นงานประกวด ครับ ถ้าเป็นประกวดก็แชมป์ก็ได้เยอะพอสมควรครับ ก็สิบสองแชมป์ครับผม ครับ แล้วก็ครับผลงานการการแม่ลูกก็เริ่มทยอยออกมาเรื่อยๆครับผม ครับ
สนใจน้ำเชื้อที่ตั้งเราอยู่ไหนครับพี่โอ๊ตแจ้งพี่น้องเราหน่อย
ก็อยู่ที่โนนสูงนะครับผมตำบลโนนสูงอำเภอเมืองจังหวัดอุดรครับผม
แล้วนะครับกะทิมีความฉลาดนะครับกะทิมีความฉลาดเป็นควายที่มีความ เรียบง่ายนะครับสอนได้นะครับสอนได้บอกบอกบอกให้ทำอะไรอ่าตรงนี้เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตชี้แจงแล้วก็ขออนุญาตอ่ามารู้รายละเอียดของเจ้ากะทิจากเจ้าของฟาร์มเลยนะครับขออนุญาตครับสวัสดีครับพี่ครับอ่าขออนุญาตชี้แจงรายละเอียดแล้วก็พูดรายละเอียดของกะทิเลยครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับเจ้ากะทิสอนง่ายว่านอนสอนง่ายเนาะเจ้ากะทิอายุเท่าไหร่แล้วครับ ปีห้าเดือนแล้วกะทิปีห้าเดือนแล้วกะทิมีที่มาที่ไปเป็นควายที่ไหนครับ ลูกของข้าวเหนียว แม่ของปุ๊กปุ้ยนะครับอ่า โอเคควายแคระนะครับที่มาที่ไปของของเจ้ากะทินะครับเจ้ากะทิก็เป็นควายที่อ่าว่านอนสอนง่ายบอกบอกให้ทำอะไรได้บ้างครับท่านครับ หวัดดีได้ไหมยิ้มได้ไหมนั่งได้ไหมอ่าหวัดดีครับหวัดดีกะทิหวัดดีเดี๋ยวลูกหวัดดีกะทิครับอ่าตอนนี้กะทิหวัดดีแล้วนะครับตบมือนะครับตบมือหน่อยโอเคครับโอเคครับเจ้ากะทิเก่งมากนะครับนี่คือเจ้ากะทินะครับโอเคเชิญเก็บภาพรายละเอียดกับเจ้ากะทิได้เลยนะครับยังไงก็ขอขอขออนุญาตเจ้าของเจ้าของท่านด้วยนะครับว่าโอเคขอเก็บภาพแล้วก็อ่าเด็ก